การตรวจน้ำตาลสะสมในเลือดเป็นการตรวจย้อนหลังได้กี่เดือนครับ
ก็อันการตรวจน้ำตาลสะสมอะค่ะก็คือจะเรียกว่า H เอ่อฮีโมโกลบิน เอ วัน ซีก็คือจะเป็นการตรวจย้อนหลังได้ประมาณ
ครับ
สาม เดือน เพราะว่ามันจะดูจากตัวเม็ดเลือดแดง ซึ่งมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะมันก็จะบอกย้อนหลังได้นานกว่า
ครับ
อย่างเช่นแบบบางคนไข้เขาอาจจะมาเพิ่งแบบมางดอาหารใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะเราจะใช้ตัวนี้ดูเพื่อดูว่าย้อนหลังกลับไป
อืม
สาม เดือนอะคนไข้คุมได้ดีจริงไหม
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนเขาเพิ่งมาคุม
ซึ่งอืมอืมครับผมแล้วก็ระยะเวลาของของอ่าอย่างเช่นน้ำตาลอย่างเงี้ยสามเดือนใช่ไหมฮะแล้วก็อ่าพวกของไขมันหรือว่าค่าต่างๆในร่างกายอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลากี่กี่เท่าไหร่ถึงจะถึงจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงสมมุติผมวันนี้วันนี้เนี่ยเดือนอ่ามกราคมเมษาพฤษภาเดือนพฤษภานี้ผมไปตรวจร่างกายต้นต้นเดือนแล้วเจอว่าคอเลสเตอรอลสูงแล้วผมอยากจะแบบว่าลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย
อืม อืม
ต้องกี่เดือนถึงจะไปตรวจซ้ำแล้วก็มันถึงจะเห็นผลว่ามันมีการพัฒนาขึ้น
คือจริงๆส่วนมากจะอิงตามพฤติกรรมคนไข้อะค่ะว่าแบบเขาปรับได้จริงๆไหมส่วนมากหมอก็จะให้ลองสามถึงหกเดือนอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่คนไข้เพราะว่าแบบบางคนเขาก็แบบเออกลับไปเขาก็ไม่ได้คุมอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าคนที่คุมเข้มๆจริงๆอะสามถึงหกเดือนมันก็จะจะเห็นผลแล้วว่าผลเลือดมันดีขึ้น
อืม อืมอืม ครับผม